สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาไปกินข้าวเที่ยง ไปด้วยทริปจักรยานอีกแล้วจ้า เดินทางทางจักรยานก็ถือว่าได้ออกกำลังกายเบิ่งวิวไปนำเนาะจ้า อากาศดีบ่ร้อนหลายกำลังพอดีเลยจ้า อันนี้ก็เป็นวิวจากบ้านสิไปทางร้านอาหารก็ห่างจากบ้านประมาณแปดกิโลจ้า เบิ่งความแห้งแล้งของอากาศเด้อจ้า ฝนบ่ตกจักเทื่อโดนแล้วจ้ะ หญ้าก็สิตายหมดแล้ว คนผู้ทางหน้าเพิ่นก็ท่า เพิ่นสงสัยว่าข้อยเป็นหยังปั่นช้าแท้ว่าซั้น ก็ญ้อนว่าอยากอัดวิดีโอให้หมู่เจ้าเบิ่งวิวงามงามนำกันนี่ล่ะเนาะ
How beautiful flower. ฮะ ไป <laughs> Nothing. Nothing.
สงสัยเพิ่นหิวข้าวก็เลยอยากให้ข้อยปั่นไวไว เอ้าเนาะ คนก็อยากเบิ่งวิวงามงามเว้ย หมู่บ้านนี้ก็หมู่บ้านซาสโก ห่างจากบ้านข้อยอยู่ประมาณเกือบสามกิโลจ้ะ หมู่บ้านน้อยน้อยคือกัน กะตรงนี้ก็ใกล้สิถึงร้านอาหารแล้วจ้า เข้าเขตในเมืองได้จักหน่อยแล้ว ปั่นทางลาบจ้ะ ก็ปั่นง่ายอยู่เพราะว่ามันเป็นถนนลาดยาง รถรามันก็บ่ค่อยหลายปานใด แล้วก็เวลาที่เราปั่นจักรยานเนาะ พวกรถใหญ่เขาก็สิระวังเราหั้นนะ นี่ก็สิถึงวงแหวนใกล้แล้วจ้า แต่ว่าเราก็สิไปทางจักรยานเด้อบัดทีนี้ เพราะว่าอยู่นี่เขาสิมีทางจักรยานให้เราปั่น สะดวกสบายดีจ้า เบิ่งเพิ่นตีเส้นให้อย่างเรียบร้อยเลย เราก็บ่ต้องไปเสี่ยงอันตรายอยู่เทิงถนนเนาะ เผื่อบางคนเขาบ่ระวังเราแหม ก็ให้เพิ่นนำหน้าไปก่อนเนาะ เราก็ปั่นระวังเอา เพิ่นหิวเดะนั่น ฟ้าวออกหน้าเราเลย ข้ามทางม้าลายจ้ะ ถ้าบ่แม่นตรงที่เป็นไฟแดงเด้อ คนย่างจักรยานแบบนี้เราสิไปได้เลยบ่ต้องท่ารถให้จอด คือเขาสิจอดให้เราอัตโนมัติเลย บัดทีนี้เด้อกล้องก็สิเวียนหัวแหน่จักหน่อยเด้อ ถนนมันบ่เรียบจ้ะ มื้อที่พาหมู่เจ้ามาเบิ่งวิวนี่ มื้อวันอาทิตย์เดะนี่จ้ะ รถราก็บ่ค่อยหลายดอก เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อน คนสิไปเที่ยวนอกบ้านหลาย อาจจะอยู่พู้นนำทะเลอิหยังพู้นล่ะหลายแหม อันนี้ทางคนย่างเด้อจ้ะ กึกกึกกักกักแหมหนทางจ้ะ สโลวีเนียนี่เขาเป็นประเทศน้อย บ้านเขาก็สิอยู่ห่างๆกันดอก บ้านเก่าก็หลายเด้อ บางหลังเป็นร้อยๆปีพู้นล่ะ เขาสร้างจากหินน่ะแหม มันก็เลยอยู่ได้โดน บัดทีนี้ก็สิข้ามทางรถไฟเด้อ รถไฟบ่มีเทื่อเขาก็สิยกป้ายขึ้นจั่งซี้เนาะ ก็ปลอดภัยดีอยู่จ้ะ ถ้ารถไฟมาเขาก็เอาป้ายลงแหม หม้องนี้ข้อยมักมักเด้อ ข้อยมักดอกไม้ บ้านนี้ข้อยผ่านเทื่อใดข้อยแนมทุกเทื่อ เลาปลูกดอกไม้หลายแหม เข้าเขตในเมืองแล้ว เบิ่งแหมจ้ะ สีสีสิวุ่นวายแหน่จักหน่อย พ่อใหญ่ก็เหลียวเบิ่งข้อยตลอด จักว่าสิห่วงเราหยังกะด้อเนาะ เลาแหม ตรงแถวนี้มันเป็นสถานที่ราชการจ้ะ คือคล้ายๆ อั่น ที่ว่าการอำเภอของบ้านเราหั้นนะจ้ะ ใกล้สิถึงร้านอาหารแล้วเด้อ เลาคือสิหิวหลายเบิ่งฟ้าวปั่นพู้น ท่าเราเลยบัดทีนี้ แถวนี้ก็มีเห็นบ่จ้ะป้ายรถเมล์ รถเมล์ผ่านอยู่ แต่ข้อยก็บ่รู้ว่าสายหยัง ข้อยก็บ่ค่อยได้เดินทางทางรถเมล์ปานใด แต่ทางลาดยางนี่มันก็บ่แม่นเรียบเดะล่ะจ้ะ รอยปะ คือเขาปะถนนนี่เวลาเขาขุดเขาเจาะเขาก็สิเฮ็ดตลอดน่ะจ้ะ ปั่นจักรยานไปนี่มันก็สิรู้สึกเลยว่ากึกกึกกักกัก ทางบ่เรียบ เว้าเรื่องร้านอาหารเนาะจ้ะ ถ้าฝีมือดี อยู่ไสคนก็นำไปกิน มีอยู่ร้านหนึ่งที่พวกข้อยไปกินดู๋ดู๋หั้น อยู่เทิงโคกพู้นแหม รถยังเต็มทุกมื้อแหมจ้ะ เบิ่งเบิ่งถนน บ่แม่นหลุมแม่นบ่อเด้อจ้ะ แต่รอยปะนี่ เขาก่อสร้างดู๋แรงเด้อประเทศนี้ เดี๋ยวก็เจาะ เดี๋ยวก็เจาะ จักแม่นหยัง สะอาดสะอ้านดีเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ ถ้าพากันเฮ็ดงานแล้วก็ช่วงเที่ยงจ้ะ บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวหรือขี้คร้าน ก็สิพากันออกมากินนอกบ้านแบบนี้ล่ะจ้ะ ก็บ่ดู๋ดอก อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อจ้า ได้ปั่นจักรยานมากิน กว่าสิฮอดร้านก็ความหิวก็สิเพิ่มอีกหลายเท่า ก็สิกินได้หลายอยู่ดอกเนาะ บ่เห็นหลังเลาแล้วพ่อใหญ่ข้อย ไปลิบลิบเลย ไปบ่ท่ากันเลยแหม เลานี่แหม เว้าเรื่องอาหารฝรั่งเด้อ แต่ละร้านก็มีหลาย บ่หลายเมนูดอก แต่ข้อยก็กินอยู่บ่จักเมนู มันบ่คืออาหารไทยเราแหม เป็นบ่ บางเทื่อมันเบื่อฝีมือเจ้าของแหม เฮ็ดกินทุกมื้อทุกมื้อก็อยากกินฝีมือคนอื่นนำหั้นนะ ใกล้ถึงแล้วเห็นบ่จ้ะนี่หม้องรถจอดนี่แหม ก็เวลาเที่ยงเนาะ รถก็สิมาจอดก็บ่หลายปานใดเด้อนี่ เบิ่งทรงแล้ว ข้อยมักร้านนี้ญ้อนว่ามันแบบ
Done.
หม้องตั้งร้านมันอยู่แบบโอ่โถงดีหั้นนะ เราสนุกเลือกนั่ง บ่แม่นหยังเด้อ บ่ทันได้ฉีดวัคซีน แล้วทีนี้ไปนั่งกินข้าวในเมืองบ่ได้ เลยได้มาตามบ้านนอกจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็พากันได้โต๊ะนั่งแล้ว นั่งปุ๊บก็จับมือถือปั๊บ เทิงผัวเทิงเมียบ้านนี้แหม เมนูอาหารเที่ยง มื้อนี้เขาก็สิเสิร์ฟซุปก่อน แค่กินซุปนี่หมู่เจ้าว่าก็ครึ่งท้องไปแล้วเนาะ เบิ่งถ้วยบักใหญ่หนึ่งแหมจ้ะ ซุปมาแล้ว บัดทีนี้ก็
How they make this?
อาหารจานหลักจ้ะ
Pack
ข้อยบ่รู้ว่าเป็นเนื้อแกะหรือเนื้อแพะข้อยก็แยกบ่ออก
Like
เบิ่งแหมจ้ะ
pack lah.
จานบักใหญ่แหม หมู่เจ้าว่าข้อยสิกินหมดบ่ให้ทาย
Barbecue.
ผู้บางคนเทิงโมโหเมียเทิงโมโหหิว กินเอากินเอา กินบ่ปากเลยเห็นบ่จ้ะ ถ้ากินหมดข้อยก็คือสิอิ่มไปฮอดมื้อแลงพู้นล่ะ
Slowly.
หมู่เจ้าว่าบ่ มันหนักท้องแหม เนื้อกับมันฝรั่ง เราก็สิกินจานไผจานมันเนาะจ้ะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่ก็พยายามมาแจมเรื่อย มีหยังเลาก็กินนำ ข้อเสียของกินข้าวนอกบ้านหน้าร้อนเด้อจ้ะ แมงวัน หน้าร้อนแมงวันหลายหลายเมืองฝรั่งนี่แหม จักว่าแซ่บบ่แซ่บ แต่ก็หมดจานจนได้ เบิ่งเขาเจ้าก็สิตั้งโต๊ะห่างห่างกัน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโคโรนาเนาะ แล้วก็เราก็นั่งแบบว่าอยู่บ่ได้อยู่ในอาคารเนาะ มันก็นั่งไผนั่งมันก็ปลอดภัยอยู่จ้ะ แล้วมาเทื่อใดร้านนี้ลูกค้าก็สิบ่แน่นก็ประมาณนี้จ้ะ เทื่อละสองโต๊ะสามโต๊ะนั่งไผนั่งมัน นี่บรรยากาศนอกบ้านจ้ะ เอ้ย บรรยา บรรยากาศนอกร้าน เขาก็สิมีหม้องให้เด็กน้อยนั่งนำ หลังจากที่กินข้าวแล้วปั่นมา ได้จักหน่อยก็มาต่อไอศกรีมเย็นเบิ่งจ้ะ
Who have big glass?
บ่แม่นไอศกรีมเย็น กาแฟเย็น เบิ่งกาแฟเย็นเขาเจ้า ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง มันสิลดจั่งใดเนาะ ปั่นสิบโลกินเข้าไปอีกเป็นกิโลแหม เบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทเด้อจ้า สวัสดีจ้า